ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามา ทำการทดลองเครื่องสูบน้ำนะครับผม พ่วงรถไถนาเดินตามนะอันนี้เป็นพ่วงอเนกประสงค์นะ เราทำการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ชุดปั๊มห้อยโข่ง นี่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ ต้อนรับกันเลยอยู่กับแบบทุ่งนาบ้านๆเลยนะครับ นี่ ติดตั้ง นี่เราก็ใช้แทรกเตอร์ คูโบต้านะครับผม L5018 สำหรับเคลื่อนย้ายนะครับผม ก็ นี่ทำแบบนี้เลยนะครับ เราเชื่อมเหล็ก ทำเป็นชุดพ่วง เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะฮะแต่ก็ใช้ ตัวต้นกำลังก็เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าครับผมนะ สูบเดียวนี่ แล้วก็ใช้สายพานฉุดมาอย่างปั๊มหอยโข่ง นี่ครับทุกคนผมอยากจะให้ดูฮะ เป็นอะไรที่ น่าสงสาร นะฮะ ดูฮะต้นข้าวนะครับพี่น้อง เจอพายุ ที่ผ่านมานี่ ข้าวจากสวยๆอะจากที่ว่าได้ เต็มร้อยอะนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะพอมาเจอน้ำนะข้าวมันล้มมาเนี่ย พอน้ำท่วมมานี่ข้าวนี่เน่าเลยฮะ นะครับ เราเลยหาวิธี ที่จะทำไงจะเอาน้ำจากนาข้าวออกมา เราก็เลยประยุกต์ใช้ครับผมเนี่ย มีเครื่องยนต์อยู่แล้วมีหอยโข่งอยู่แล้วเราก็ทำแท่น แบบนี้ก็ไม่ต้องยก นะไม่ต้องยกไม่ต้องย้าย ไม่หนักใช้กับรถไถไปไหนก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเรา เอาอุปกรณ์มาเพื่อที่จะ จุ่มหัวไป ไม่แน่ใจว่าลึกหรือเปล่าลึกไหมตะยะ
กระนอกไห
ฮะ
กระนอก
เดี๋ยวจะตั้งลำ ขยับสายถอดหน่อย พ่อ หน่วยเจ้านะเจ้าไว้ ตื้นมากเดี๋ยว ลึกไปน้ำ ไม่พอ เดี๋ยวรอน้ำหน่อย โอ้สะดวกสบายไว้เลย สูงต่ำก็ได้ พอเนี้ยเอาตักน้ำใส่เลย บ้านชิงไทย รุ่นนี้มันจะต้องรอน้ำนะครับ รอน้ำ ซื้อมาตั้ง 9,000 กว่า <laughs> ใช้งานไปกี่ครั้งเอง ใครอยากได้ชุดนี้ ขอคิดดูก่อนนะ จะขายเท่าไหร่ โอ้โห ชุดนี้นี่ สุดยอดมากนะครับผม นะ ใครได้ไปนี่ อเนกประสงค์จริงๆ นะครับ รอน้ำ ไม่รู้กระโหลกปิดหรือเปล่า ไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เลย
ฮะ ไม่บุกกัน
ยอดไปเจอ นั่นนะ น่าทำมันออกอ่ะ
เออนู่นตา ร้อนรุ่น
ทนรุนมั้ย ไหลออก วาล์วไม่ปิด กอลสันวะ คอร์นะ เน่าวะ กะโหลก มันไหลออก เอา ท่านผู้ชม <laughs> น้ำได้แล้วเดี๋ยว เอียงๆมาหน่อยบางกล้อง
เอา
นะจุกไว้จะทุก เดี๋ยวจะลองดูว่าจะขึ้นไหมเอ่ย เริ่มนะ เอาเรื่องเลย โอ้ โอ้ใช้ได้เว้ย ข้าวแรงเอาอยู่เว้ย มันพุ่งเหรอ ถ้าเป็นเครื่อง105นี่ แรงมากเลย อันนี้เครื่องเล็ก
รถตัวนี้ลากนี่เขาโล
โอ้น้ำ
ลองรู้สิเลยตัวพูดเวียตัวโอสกอตเวีย
เอาเราไปกดไว้น้ำไหลแรงเกินเว้ย ดูดแรง หัวโลกขยับเลยอู้ สุดยอดสุดยอด